สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะ เรายังคงเกาะติดอยู่ที่เวียดนามกันนะคะ คุณพี่คุณน้องทั้งพี่หลิงและน้องออมยังคงร่วมกิจกรรมกับทางแพนทีนอยู่เรียกได้ว่าทริปนี้ โอ้โหดุเดือดเลยนะคะ ดุเดือดอะไรเอก็คือว่า ตารางแน่นน่ะ ถ้าให้เดานะอย่างนี้ก็คือผู้โชคดีแฟนๆที่โชคดีที่ได้ไปทริปกับน้องหลิงน้องออมด้วยน่าจะมีทั้งหมดสามคนละให้เอเดานะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานไปถึงวันแรกเนอะไฟเช้าเลยไปถึงก็ไม่ได้พักเลยนะ ลุยถ่ายแบบเลย ลุยถ่ายงานกันเนอะก็ร่วมถ่ายรูปกับแฟนผู้โชคดีด้วยได้ไปถ่ายรูปคู่กับน้องหลิงน้องออม เห็นเขาว่าคัดด้วยใช่ไหมก็ต้องคัดคนที่แบบมีผมสวยอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะเนอะไม่น่าทำไมแต่ละคนแบบเออแฟนๆที่ได้ไปเนี่ยแบบผมสวย แล้วถ่ายรูปกับน้องหลิงน้องออมคือแบบมันมันมันไปได้เลยอ่ะ เนอะเหมือนเป็นดาราเหมือนเป็นเซเลบด้วยอะไรอย่างนี้ไปเลยนะเออก็เรียกได้ว่ามีการคัดกันก่อนไปด้วย ก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าสุ่มจับก็แต่ว่าออกมาคือทุกคนดีดีนะคะให้เอเดาก็คือวันแรกนะก็เป็นคุณพจน์เนอะเห็นใช้ชื่อย่อว่า พี ดี หรือว่าพอดอเอไม่แน่ใจว่าเรียกคุณพจน์ไหมแต่คุณพจน์นี่แหละ ก็คือเหล่า เอฟ ซี ทั้งหลายเหล่าแฟนๆที่โชคดีได้ไปกับน้องหลิงน้องออมอ่ะจะคอยถ่ายรูปเก็บรูปมาฝากให้ วันแรกเป็นคุณ พี ดี ใช่ป่ะวันที่สองวันทะเลทรายเนี่ยวันแรกคือวันที่ยิงยิงเอ่อ โต๊ะโต๊ะพูลใช่ไหมยิงสนุกเกอร์ยิงพูลอันนั้นเล่นพูลกัน ก็คอยเก็บภาพมาฝาก เอฟ ซี กัน พอวันที่สองไปทะเลทรายก็มีคุณแอน ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะ ก็ถ่ายรูปมาให้คุณแอนก็สวยเหลือเกิน คุณพีดีก็สวย คือเรียกได้ว่าคัดมาแล้ว อ่ะเราค่อยมาไล่เรียงเหตุการณ์วันนี้เอไปเจอมาคลิปหนึ่งนะ อ่ะมาดูกันเนี่ยค่ะ
แม่เคย
อ่าแฟนจีนโวยวายใหญ่เลยนะบอกเฮ้ยน่ากลัวทำไมยื่นมือมาจับมือน้องออมอย่างนั้นน่ะน้องออมคงแบบว่ากลัวสุดขีดไปแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไงประมาณว่าคนแปลกหน้าแล้วมาลูบมือเราอะไรอย่างเงี้ย เออดูดูมันก็น่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ก็ก็เขาบอกมือใครอะยาวจังเลยบอกนี่ถ้าฉันเป็นคนแปลกหน้าแล้วแบบมายื่นมือจับมือฉันฉันกลัวเลยนะฉันแบบฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยอะ เออเขาบอกนี่ไงเนี่ยทำเอาน้องออมต้องเกาะหลังพี่หลิงเดินออกไปตลอดเลยนะเนี่ยเนี่ยมาจับจับอย่างนี้เลยอืมก็ ถ้าให้ดูไม่แน่ใจมือมือผู้หญิงป่ะน้องออมคงกวาดสายตาคร่าวๆแล้วนะให้เอมองนะก็คงเห็นแต่คนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะแฟนๆที่มาคอยรับส่วนมากเป็นผู้หญิงมั้ง พี่สาวจีนสังเกตว่าเหล่า เอฟ ซี ทั้งหลายทำไมต้องใส่แว่นด้วยอ่ะพวกผู้หญิงพวกนั้นอ่ะ นี่เพื่ออะไรทำไมทุกคนใส่แว่นกันหมด อ่าอันนี้ก็นะก็ต้องมีนั่นแหละก็สเปคพี่หลิงเขาใช่ไหมให้สงสัยทำไมสาวๆพวกนั้นต้องใส่แว่นกันตลอด เออนะก็เรียกได้ว่าเออวันนี้ภาพมันเพิ่งมาออกเนอะเขาก็บอกว่า มันดูไม่ค่อยสุภาพเลยทำไมไปจับมือน้องออมอย่างนั้นน่ะน้องออมก็คงกลัวแต่ก็คงเก็บอาการเอาไว้ข้างใน อ่านะก็ ก็แฟนๆนะคะแต่ว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันยังโอเคไงแต่ถ้าเป็นแฟนที่จิตไม่ปกติถ้าเราคิดในทางลบๆเนอะมันก็เป็นไปได้ใช่ป่ะโลกยุคนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าต่อไปจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ไหมเห็นหลายคอมเมนต์ก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่น้องจะจ้างบอดี้การ์ดของตัวเองโอ้โหจ้างบอดี้การ์ดตัวเองเนี่ยค่าใช้จ่ายก็สูงเหมือนกันเนาะก็ อืมยังไม่รู้เหมือนกันว่านโยบายทางช่องจะยังไงนะ โอ้ไหนถ้าเกิดจ้างบอดี้การ์ดตัวเองก็ต้องแบบ ยังไงอะติดตัวตลอดเลยเหรอแบบต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินอะไรให้เขาด้วยใช่ไหม ก็เหมือนเป็นหนึ่งของพนักงานช่องสามอย่างเงี้ยเหรออุ้ยอันนั้นแพงเลยอะค่าใช้จ่ายต้นทุนขึ้นมาอีกบานเบอร์ต้องรู้นะคะว่าประเทศไทยเราเศรษฐกิจไม่ใช่ว่าดีอะโอ้ยถ้าตอนนั้นที่ช่วงช่องสามพีคๆหุ้นขึ้นอย่างนั้นนะช่องสามคงจะจ้างแล้วล่ะแหมให้โบนัสพนักงานตั้งเยอะแต่ยุคนี้มันไม่เหมือนยุคนั้นแล้วอะต่างกันแบบโอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะเพราะฉะนั้นทำอะไรต้นทุนทุกอย่างมันคือแบบขึ้นหมดอ่ะก็ต้องคิดหนักเอมองว่าช่องสามคงยังไม่จ้างหรอกแล้วก็ดูแลกันเองดูแลกันเองก็คอยดูดูกันสอดๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะเออคราวนี้ตัดกลับมาวันนี้นะคะวันนี้ก็คือตอนไปทะเลทรายเนอะก็ต้องนั่งรถเนอะโอ้โหน้องออมน้องหลิงชอบมากหัวเราะกันใหญ่ยิ่งน้องออมนี่เรียกลิงลิงคง ตื่นเต้นก็เรียกหลิงหลิงคองน้องออมนี่เรียกตลอดทริปเลยนะตั้งแต่วันที่เล่นพูลแล้วก็เรียกหลิงหลิงคองเธอเล่นเป็นนี่แล้วมาบอกฉันว่าเล่นไม่เป็นใช่ไหมพอมาวันนี้เจอรถเนี่ยตอนไปทะเลทรายอ่ะก็สนุกวีดวายกระตู้หูกันเลยนะเขาบอกมันมันมันสนุกดีมันเหมือนทริปเพื่อนสาวอ่ะเพราะเก็บภาพมามีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยแล้วก็กระตู้หูกันคือเวลาผู้หญิงอยู่ด้วยกันมันก็จะกรีดวีดวายอะไรมันจะมีมุมอย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะน้องน้องออมเนี่ยจะแบบลิงลิงควองตลอดพี่ก็หัวเราะฮือตลอดนะคะก็เรียกได้ว่าเนี่ยแหละก็เก็บภาพมาฝากเขาบอกโอ๊ยวันนี้ภาพน้อยมากภาพน้อยมากเพราะว่าคุณพีดีที่เคยเก็บภาพให้เมื่อวานก็มาเจอกันแรกๆเนอะแต่ตอนหลังก็แยกกันออกไปเที่ยวหรือยังไงเอไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เห็นว่าอย่างนั้นเนี่ยแต่ก็มีเก็บภาพมาฝากให้ค่ะคุณแอนนะคุณแอนก็คือน่าจะเป็นผู้ที่โชคดีแฟนๆที่โชคดีที่ได้ไปร่วมถ่ายรูปในช่วงทะเลทรายอันนี้นะคะสวยสวยหมดเลยทางน้องหลิงน้องออมแล้วก็คุณแอนด้วยแล้วก็เนี่ยเก็บภาพมาฝากช็อตเดินทะเลทรายแล้วก็มีภาพจากทางแพนทีนด้วยชุดนี้ภาพชุดนี้ออกมาคงสวยน่าดูนะเออคราวนี้เราย้อนกลับไปเมื่อวานนิดนึงอันนี้แฟนๆพี่สาวจีนก็ค่อยๆเอาออกมานะน่าจะดึงมาจากของคนไทยด้วยล่ะนะคะหลากหลายเลยหลากหลายซอสเนี่ยตอนที่ขณะที่ถ่ายถ่ายอยู่ใช่ไหมเมื่อวานแล้วฝนตกก็หนีเข้าไปหลบฝนกันเนี่ยเขาก็บรรยายเหตุการณ์นะเนี่ยนั่งนั่งอยู่คุยกันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งสองคนใช่ป่ะพี่หลิงน้องออมคุยคุยอยู่ฝนหยดแหมะลงหัวพี่หลิงอีกเขาบอกอืมที่หลบฝนที่นี่แล้วเขาเห็นลักษณะพัดลมด้วยไงพี่สาวจีนบอกว่าบ้านฉันที่อยู่ต่างจังหวัดอะยังดูดีกว่านี้เลยนะมีแอร์ด้วยล่ะแล้วก็มีลานกว้างๆแล้วก็มีหลังคาแบบดีๆอะ <laughs> ไม่รู้เขาอาจจะมันเป็นคาเฟ่หรือเปล่าไม่รู้ที่นี่อ่ะหรือเปล่าแล้วเขาสร้างบรรยากาศให้มันเป็นแบบเรโทรอะไรอย่างงี้ป่ะแบบเออให้มันดูติดๆอะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้เอไม่รู้นะแต่นั่งนั่งคุยคุยกันอยู่แล้วฝนหยดลงบนหัวพี่หลิงอะทำให้ตอนหลังต้องเนี่ยยกย้ายถ่ายขบวนกันไปนั่งนั่งนั่งหลบฝนที่อื่นดีกว่าคือหลบฝนยังไงให้โดนฝนนะเขาก็ขำกันช็อตนี้แบบอืมนะเออก็เรียกได้ว่านี่แหละค่ะโอ้ภาพเซตนี้ต้องสวยแน่ๆแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อวานตอนที่ถ่ายแบบเนอะวันแรกไปถึงเขาบอกโอ้ยน้องนี่เป็นดาราไม่ใช่ว่าง่ายนะตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้ามาขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องลงปุ๊บก็ทำงานต่อทันทีก็เจอทั้งฝนเจอทั้งแดดเจอทั้งทะเลทรายนะหลายคนให้อิจฉาพวกเนี่ยพี่น้องชาวเวียดนามที่แบบขับรถผ่านไปผ่านมาเดินผ่านไปผ่านมา นะเขาบอกอิจฉามากๆเลยอะที่บังเอิญได้เจอน้องหลิงน้องออมตรงเนี้ยเขาบอกเฮ้ยแล้วไปยืนถ่ายกลางถนนแล้วมันไม่อันตรายหรอนี่จะเป็นเมืองจีนไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะเออก็เรียกได้ว่าอันนี้แหละค่ะบรรยากาศของเวียดนามเนอะแล้วก็จะมาพร้อมกับเสียงเสียงแตรใช่ไหมอันนี้คือเอกลักษณ์ของบ้านเขาเออก็เรียกได้ว่าเอามาฝากกันกรุบกริบนะกรุบกริบ ก็เดี๋ยวรอดูค่ะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายที่น้องจะเดินทางกลับ น่าจะมีผู้โชคดีอีกคนหนึ่งป่ะน่าจะมีถ่ายงานอีกวันหนึ่งอ่ะก่อนกลับถ้าให้เอเดานะน่าจะผู้โชคดีสามคนเดี๋ยวมารอดูกันอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวมารอดูกันว่าพรุ่งนี้จะมีช็อตหวานๆอะไรให้ได้เก็บภาพน้องหลิงน้องออมกันอีกไหมนะเดี๋ยวถ้ามีจะรีบเอามาฝากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ